หนุมานพิมพ์หน้าหนังสือจมเนี่ยจะมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับผมนะก็พิมพ์แรกก็จะเป็นพิมพ์ล่ำนะครับพิมพ์ที่2ก็จะเป็น พิมพ์หน้าสำริด แบบนี้จะมีราคาสูงกว่าพิมพ์นี้ นะครับผมนะ โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับผมบีบุรีรัมย์นะครับผมนะ นะครับผม วันนี้นะครับเรามาพูดถึงการแนะนำการแยกพิมพ์ของหนุมานหลวงปู่เม้าวัดสี่เหลี่ยมนะครับใน EP นี้จะเป็น โหมดของหนุมานพิมพ์ หน้าหนังสือจมนะครับ หนุมานพิมพ์หน้าหนังสือจมเนี่ยจะมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับผมนะก็พิมพ์แรกก็จะเป็นพิมพ์ล่ำนะครับพิมพ์ที่2ก็จะเป็น พิมพ์หน้าสำริด นะครับผมนะ พิมพ์ล่ำเนี่ยนะครับผมนะนี่ นะครับ นี่ฮะพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมนะ องค์เขาเนี่ย จะใหญ่กว่านะครับ จะใหญ่กว่านะครับดูบึกบึนกว่าใบหน้าเขาจะ ดุดันกว่านะครับผมนะใบหน้าและ ตัวองค์ ของหนุมานเนี่ยจะใหญ่กว่าพิมพ์หน้าสำริดนะครับนี่นะฮะ นะครับ นะพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือจมเนี่ยดูยังไงนะครับผมนะเนี่ยคำว่าหน้าหนังสือจมนะครับคำว่าวัดสี่เหลี่ยมตรงฐานตรงนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมนะ ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะจมลงไปครับผมนะนี่เดี๋ยวผม ส่องให้ดูนะเห็นไหมครับตัวฟอนต์หนังสือตัวเนี้ยเขาจะจมลงไปใช่ไหมครับนี่ถูกต้องนะฮะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับพิมพ์เขาเรียกพิมพ์หน้าหนังสือจมนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับนี่ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะนูนขึ้นคำว่าหลวงปู่เมานะครับเขาจะนูนขึ้นนะครับแบบนี้นะครับผมนะจะมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับอย่างที่ผมบอกอย่างพิมพ์ที่ผมถือณตอนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ล่ำนะครับพิมพ์ล่ำนะฮะ องค์เขาจะใหญ่กว่าหน้าเขาจะใหญ่กว่านะครับผมนะ แบบนี้นะครับผมนะ ส่วน มาในพิมพ์ที่2นะครับก็จะเป็น พิมพ์หน้าสำริดนะครับพิมพ์หน้าสำริดเนี่ยใบหน้าเขาจะเล็กกว่านะครับและองค์เขาจะเล็กกว่า หน่อยนึงนะครับผมนะ นะครับ องค์เขาจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ ฐานใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมนะนี่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะจมลงไปเหมือนกัน นะครับนี่นะฮะ แบบนี้นะครับพี่ๆเพื่อนแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวอุดกริ่งเนี่ยเขาจะอุดลักษณะแบบนี้เลยสำหรับ ตัวหนังสือจมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คราวนี้ตัวหนังสือจมพิมพ์หน้าสำริดเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่โหมดหน้านี้จะเป็นเนื้อสำริดโดยส่วนใหญ่นะครับผิวจะออกวันณะแดงนะครับผิวจะออกวันณะแดง พบเจอน้อยนะครับแบบนี้พบเจอน้อยนะครับผมนะพบเจอน้อยเลยนะครับ นะฮะพี่ๆเพื่อนๆ จดจำแบบพิมพ์ให้แม่นยำนะครับแบบนี้นะครับ นะฮะแบบนี้ก็ นะฮะ แบบนี้จะมีราคาสูงกว่าพิมพ์นี้ นะครับผมนะแบบนี้จะมีราคา สูงกว่าพิมพ์นี้หน่อยหนึ่งนะครับผมนะยิ่งแดงยิ่งแพงนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ นะครับผมนะ เดี๋ยวใน EP ต่อไปนะครับก็จะมาพูดถึง หนุมานหล่อโบราณแบบ หล่อหนังสือไม่ติดนะครับ ใน EP นี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ วิธีการดูวิธีการแยกพิมพ์นะครับของหนุมานพิมพ์หน้าหนังสือจม ทั้งหมดมี2พิมพ์ก็คือหนังสือพิมพ์ล่ำกับพิมพ์หน้าสำริดนะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมขอบคุณครับ